บลูพอร์ต หัวหิน ส่งความสุขครั้งยิ่งใหญ่แท็กทีมลิเดีย ครอบครัว แอนนาเสืองามเอี่ยม นิต้า มานิต้า เปิดแลนด์มาร์ค บลูพอร์ต 7 Beach Glamorous Celebration ร่วมฉลอง Light Up Christmas Light เปิดไฟต้นคริสต์มาสยักษ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในหัวหิน นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีประธานเปิดงาน บลูพอร์ต 7 Beach Glamorous Celebration ครบรอบ 7 ปีบลูพอร์ต หัวหิน ฉลองกิจกรรม Light Up Christmas Light เปิดไฟต้นคริสต์มาสยักษ์สูง 18 เมตร ยิ่งใหญ่ที่สุดในหัวหิน พร้อมไฮไลท์พิเศษเปิดตัว Angel of Bluport 7 Beach Glamorous 2023 โดย บลูพอร์ต หัวหิน และพราวกรุ๊ปร่วมกับบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทหลงไทยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัด และจากาเวิร์ดร่วมส่งความสุขครั้งยิ่งใหญ่พร้อมก้าวสู่ศักราชใหม่ โดยมีแขกพิเศษคุณลิเดียสรันรัตน์และครอบครัวร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขกับเหล่าสาวงามจากเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์และนางสาวไทยนำโดยแอนนาเสืองามเอี่ยมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2565 มานิต้าดวงคำพาเมอร์ นางสาวไทย 2565 โอปอสุชาดาช่วงศรีรองอันดับ 2 มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2565 และเรเน่เรนิต้าเวโรนิก้าปากาโนรองอันดับ 3 มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2565 พร้อมด้วยนายกิติพงศ์สุขภาคสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายพลกฤษพ่วงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นายไบรอันลินเซมากาประธานบริหารบริษัท BC เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดมหาชน คุณปิยพรแสนโกสิก กรรมการผู้จัดการบริษัท TPN Global จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์เวที Miss Universe Thailand แขกผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวณบลูพอร์ตหัวหิน เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมา ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ฉลองครบ 7 ปีทั้งทีบลูพอร์ตพร้อมปล่อยเซอร์ไพรส์ใหญ่กับโปรโมชั่นสุดพิเศษและ Exclusive Deal จาก partner ที่จัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าถึง 7 ล้านบาทตลอด 70 วัน ผ่านแคมเปญ 7 Beach Glamorous Celebration ให้ได้มาช็อปกันได้จุใจ ตอกย้ำแลนด์มาร์คแห่งความสุข ศูนย์รวมความบันเทิงและไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายอันดับหนึ่งในหัวหิน ร่วมดื่มด่ำกับทุกโมเมนต์แห่งความสุขที่บลูพอร์ตพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าตลอดทั้งแคมเปญบลูพอร์ต 7 Beach Glamorous Celebration ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มกราคม 2565 ที่บลูพอร์ตหัวหิน
มาได้เกือบครึ่งปีตอนนี้ก็กลับมาแล้วประมาณ 7-8 ล้านคน ก็เข้าใจว่าปีหน้าก็อาจจะถึงครึ่งหนึ่ง20 ล้านนะครับ และปีถัดไปทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม อันนี้ก็คือความอยู่รอดปลอดภัยของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยว ฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ช่วยกันจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมในการส่งเสริมการท่องเที่ยว อวดเรื่องประเพณี แล้วก็การมีส่วนร่วมทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยว อย่างกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นแบบอย่างที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ส่งเสริมความเป็นเมืองท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ผมต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณ แม่ปุ้ยนะฮะที่ได้พาคณะ MUT 2022 นะครับมากันอย่างครบเลย ผมก็ถามคุณปุ้ยนะ ว่า กิจกรรมของMiss Universe Thailand ที่มาร่วมงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคุณปุ้ยก็บอกกับผมว่าเป็นการเตรียมตัว ให้กับคุณแอนนาเพื่อจะไปชิงมงกุฎ Miss Universe นะครับซึ่งจะมีการประกวดกันประมาณ ปลายปีถึงกลางเดือนมกราคม แล้วก็ถือโอกาสเนี่ยนะครับมาเตรียมตัวหลายๆอย่างโดยเฉพาะคุณปุ้ยบอกว่าได้เตรียมภาพแห่งความน่ารักของเมืองไทยและก็ภาพแห่งความน่ารักของเมืองหัวหินนะครับทำคลิปที่เกี่ยวกับความสวยงามของหาดทรายนะครับทำคลิปที่เกี่ยวกับคุณแอนนานะครับชุดแต่งกายต่างๆในสระน้ำที่สวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ มีสิ่งพิเศษก็คือได้ใช้ศิลปินของเมืองหัวหินเนี่ยคุณโลเลนะครับเขียนลายผ้าสวยๆเอาไว้เป็นผ้าคลุมไหล่ตอนใส่ชุดอาบน้ำที่จะไปประกวด Miss Universe นะฮะและคุณปุ้ยบอกว่าให้ติดตามชมนะครับชุดแต่งกายประจำชาติของคุณแอนนานะครับเตรียมไว้อย่างดีที่จะอวดให้ทั่วโลกเข้าใจคำว่าสงกรานต์ของเมืองไทยโดยจะตั้งชื่อชุดประจำชาติว่าชุดสงกรานต์แต่ยังไม่เปิดให้ดูนะครับว่าสวยงามแค่ไหนเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยช่วยกันส่งกำลังใจนะครับ เราเคยมีนางงามจักรวาลมาแล้วเนี่ย2 คน นะฮะคนแรกก็คือคุณอภัสราหงสกุลปี 1965 คนที่2ก็คือคุณปุ๋ยพรทิพย์ 1988 แล้ว34 ปีมาแล้วเนี่ยเรายังไม่มีนางงามจักรวาลคนที่3เลย นะฮะฉะนั้นเนี่ยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณแอนนานะครับที่จะไปประกวดนางงามจักรวาลในครั้งนี้นะครับผมคิดว่าถ้า พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ส่งแรงใจแรงเชียร์เนี่ยนะครับเราก็คงจะได้เฮได้มีความสุขกับความสำเร็จของผู้หญิงไทยที่จะไปอวดถึงความงดงามความสวยงาม ประเพณีของชาติแล้วถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการไปเผยแพร่วัฒนธรรมความสวยงามของบ้านเมืองเราเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับประเทศชาติด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแอนนานะได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมเปิดไฟ ต้นคริสต์มาส ที่เมืองหัวหินถือว่าคับคั่งแน่นหนาแล้วก็สนุกสนานมีความสุขนะครับรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นกันเองนะครับบ้านเราแสนสุขใจจริงๆผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับต่อไปเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพวกเราทุกท่านร่วมกันกระทำพิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะครับเพื่อความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยและชาวหัวหินตลอดจนนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.